สวัสดีครับ ฟาร์มผึ้งโพรงป่าบ้านถ้ำกาญจนานะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ นางพญาผึ้งโพรงนะครับ ก็ ตรงปลายไม้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นางพญาผึ้งโพรงนะครับ เขากำลังเดินขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตรงปลายไม้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ตรงปลายไม้นี่นะครับ นี่นะครับ ตูดเขาจะตัวยาวๆนะครับ ตัวก็จะโตกว่าพวกเลยนะครับ วันนี้นี่นะครับ ฟาร์มผึ้งโพรงป่าบ้านถ้ำกาญจนานะครับ เก็บผลผลิตผึ้งโพรงป่านะครับ เป็นวันที่สามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผึ้งโพรง นางพญาของเขานะครับ ตัวจะโตกว่าพวกเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ ดูนะครับ เขาจะตัวโตกว่าพวกเลยนะครับ เดินดุมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หางเขาจะยาวนะครับ หางเขาจะยาวกว่าพวก นะครับ นี่นะครับ ตัวโตหางยาว นะครับ ลักษณะจะแตกต่างจาก ตัวอื่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวโตหางยาว นะครับ เดินลงไปแล้วนะครับ ข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวจะจับมาให้ดูนะครับ ว่าเขาเป็นตัวยังไง จับไม่ได้นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ เอ่อได้ไต่หายไปแล้วนะครับ จับไม่ได้นะครับไต่หายไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ